โอ้ย ชีวิตเมียฝรั่งกลับมารอสามีที่ไทยนะฮะเออด้านสามีตุย ลูกสาวจัดการมรดกทั้งหมด ลูกสาวสามีบอกว่าจะแบ่งมรดกที่พ่อมีให้สาวไทยทำเงินแม่ไม้ให้และจะเดินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารให้และส่งมาให้ที่ไทย แต่ส่งที่อยู่ไป ติดต่อไปลูกสาวสามีกลับเงียบขาดการติดต่อเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร อย่าไว้ใจทาง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ฟังมาจากบ้านคุณชัย อันนี้คือความจริงนะคะพี่น้องคะโห อยู่ด้วยกันไม่น้อยนะ สิบเจ็ด ปีอยู่ในต่างแดน ชีวิตพี่เขานะและสามีใกล้เกษียณแล้วเนาะ ก็เตรียมพร้อมที่จะไปไทยให้เมียไปเมืองไทยก่อน อืม ให้เมียไปเมืองไทยก่อนนะฮะ แล้วก็ตัวเองจะเตรียมขายเคลียร์บ้าน แล้วจะตามไป แต่สุดท้ายเมียไปรออยู่ไทย ผัวดันมาตายก่อนนะ เมียก็ย้อนกลับมาไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่สงสัยบอกตรงๆเลยนะ เรื่องนี้ยายจ๋าก็ไปฟังมาแล้ว อืม ข้อหนึ่งที่สงสัย อ่า การขายบ้าน ขายสมบัติ เนาะ เมียกับผัวมันต้องเซ็นขายร่วมกันไหม เพราะจะมีบ้านที่ซื้อร่วมกันด้วยนะคะ คนฝรั่งคนนี้ก็ถือฟังว่ารวยเนาะ เออ มันก็ต้องขายเซ็นเซ็นร่วมกันมา หรือไม่รู้เอกสารเขาทำกันยังไงเนาะ ในมุมมองของเราสิบเจ็ดปีแต่งงาน อ่า ให้เมียไปอยู่เมืองไทยก่อน อืม แล้วหวังว่าจะขายบ้านขายช่องแล้วตามไป เงินในบัญชีเมืองไทยก็ไม่ได้มีนะคะ เพราะยังไม่เคลียร์เสร็จ สุดท้าย อ่า จังหวะที่เมียกลับไปเมืองไทยลูกสาวเข้ามาเกี่ยวเอี่ยวเนี่ย คิดดูนะอืม แต่เรื่องตายน่ะบอกตรงว่าลูกเขาก็ไม่ได้คิดหรอก มันเป็นช่วงจังหวะ แต่อย่าลืมว่าพอเจ็บป่วยปั๊บลูกเขาปฏิบัติดูแล เอกสารมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ อืม ถ้าเกิดว่า ช่วงณนาทีนั้นเขาป่วยก่อนก่อนที่เขาจะตาย ป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะ และทีนี้ลูกเป็นคนดูแล อ่าเอกสารณโรงพยาบาล อย่าลืมประเทศนี้การรักษายุโรปนะคะ การรักษาโรงพยาบาลในณสุดท้ายของชีวิตเนี่ย อ่า เขาจะมีเอกสาร เขาจะมีเอกสารเซ็นว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นการรักษาของหมอเนี่ยให้สิทธิ์คือไม่มีสิทธิ์เอาเรื่องหมอนะคะ อันนี้เห็นจากปู่มาเลยลูกถ้ามีกี่คน อ่า ก็จะต้องเซ็นตรงนั้น อันนี้จะเหมาะเมียอยู่เมืองไทยเนาะ อ่า ก็ต้องเป็นลูกนะคะ แล้วทีนี้ อ่าและลูกเขาเราจะไว้ใจได้ขนาดไหน ลูกเขาดูแลณขนาดนั้น แล้วหนึ่งสิ่งเขามีทะเบียนสมรสของเมีย อืม สิบเจ็ดปี แล้วคำว่าสมบัติอ่าลูกสาวบอกว่าจะจัดแจงแล้วจะทำให้ก็คือแค่พูดในสายตอนช่วงจังหวะพ่อตายนะฮะ ฟังให้ดีนะช่วงจังหวะพ่อตายอ่า จริงๆแล้วเป็นหลักหนึ่งก็คือเมียอืมตามเอกสารสองมาเป็นลูกถ้าอยู่ด้วยกันที่นี่สมมติว่าเมียแกอยู่ที่นี่เนาะพี่แกอยู่ที่นี่มันก็ต้องโยงกันมีเอกสารมาให้เซ็น เอกสารมาให้เมียเซ็นลูกรับรองนู่นนี่นั่นแต่ณขณะนี้ยายจ๋ามองว่า เขาอาจจะมีเอกสารมอบอำนาจหรือว่ายกสมบัติให้กับลูกช่วงที่ป่วยอยู่ช่วงที่รักษาความฉลาดของเขาเขาก็รับปากพ่อทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเพื่อให้พ่อสบายใจอ่านะแล้วแล้วผัว อ่าถามว่ารักเมียไหมยายจ๋ามุมมองว่าเขาก็คงรักเมียเพราะหวังแผนจะไปนู่นแต่นะนะตรงนั้นในคำพูดกล่อมเกินของฝรั่งจะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงเขาก็จะเชื่อว่าเออเนาะอ่าตอนอยู่ด้วยกันก็รักกันดีลูกสาวกับอ่าแม่ใช่ไหมล่ะแม่เลี้ยงคนไทยอ่าเธอถ้าฉันตายไปแล้วฉันฝากแม่เธอด้วยนะเออเธอเกียร์ตรงนี้ตรงนี้เขาพูดอะจริง แต่เอกสารมอบอำนาจนะเป็นคนจัดการให้นะฮะเป็นคนจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเงินทองไม่เข้าใครออกใครยิ่งลูกฝรั่งนี้อย่าได้ไว้ใจทางอย่าวางใจโดยเด็ดขาดนะคะจริงๆอันนี้ข่าวนี้ก็เป็นการช่วยเหลือมา ถึงคุณชัยนะคะว่าให้เดินเงินเดือนไม่ไม่เพราะฝรั่งเมียไอ้ลูกฝรั่งก็ไม่ได้ทำอะไรให้เลยผ่านมาก็สิบเอ็ดเดือนแล้วจะเข้าปีแล้วเนาะ ในส่วนสมบัตินี่เราก็ต้องมารื้อค้นแต่ถ้ารื้อค้นได้หรือว่ายังทันเขาเรียกอธรเนาะอุทธรณ์มาถ้าสมมติว่าการจะขายหรือทำอะไรเนี่ยเมืองนอกเนี่ยก็จะมีติดป้ายเหมือนกันนะเหมือนเราซื้อบ้านการขายบ้านพอพอขายได้เสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะติดป้ายหกเดือนหกเดือนถ้าไม่มีใครมาติงเจ้าของบ้านคนซื้อใหม่ถึงจะได้มีสิทธิ์ไปเต็มร้อยยิ่งถ้าเป็นสมบัติแบบนี้ด้วยนะคะอ่าอันนี้เยอรมันไม่รู้เป็นยังไงเนาะอ่าลูกลูกเป็นคนอาจจะติดป้ายขายอ่าเมียอยู่เมืองไทย นะคะถ้าผ่านหกเดือน ไปแล้วมันจะติงกลับมาได้ไหมก็มารอตามกฎหมายเนาะรอคำแนะนำจากผู้รู้นะคะทุกคน แต่ยายจ๋าก็ยังเชื่อแบบนั้นเลยว่าตอนนัทสุดท้ายฝรั่งอ่ะใครอยู่ณจงตรงนั้นแล้วลูกคือเลือดของเขา ความสุขที่มีลูก บังเกิดเกล้าเนาะลูกของเรามาปฏิบัติดูแลเนี่ยเขาย่อมมีสุขในณสุดท้ายและลูกก็คงจะพูดแต่คำดีๆให้กับพ่อนะฮะอืมให้ได้สบายใจในณสุดท้ายกับคำว่าสมบัติ แบ่งให้เมียนะทำให้เมียนะเนาะมันจะไปเป็นอีหลอบนั้นน่ะทุกคน ถึงบอกไงผัวเมียแก่เฒ่ากันแล้วหรือว่าตอนเจ็บป่วยเนี่ยอย่าได้วางใจอย่าได้หนีกลับเมืองไทยโดยเด็ดขาด เนาะเออเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วเราไม่อยู่ตรงเนี้ยฝ่ายหญิงไทยเราจะเป็นคนเสียเปรียบ กับลูกฝรั่ง อืมหลายคนบอกไม่เป็นไรหรอกลูกเอ่อผัวฉันรักฉันดีอยู่กับฉันมาตลอด คำนี้บอกเลยคุณคิดผิดมากเพราะเจอมาเยอะแล้ว อ่านะผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครยิ่งฝรั่งเนี่ยอย่าพูดถึงน้ำใจนะฮะถ้ามันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วเราอย่าหวัง นี่มันเป็นความจริงที่เราเล่าสู่กันฟังตลอดมาเนาะก็มารอลุ้นกันอืมมารอลุ้นกันเงินเดือนไม่ไหม้ทำแป๊บเดียวนะคะหนึ่งเดือนสามเดือนแกก็คงได้รับแต่เรื่องสมบัตินี่ ถ้าฝรั่งเคลียร์ด้วยพินัยกรรมหรือเขียนเอกสารทับซ้อนให้กับลูกไป เมียจะมีสิทธิ์เรียกร้องฟ้องเอาส่วนสิทธิทะเบียนสมรสสิบเจ็ดปีไหมก็คอยติดตามชมกันนะคะทุกคนทะเบียนสมรสสำคัญจริงได้ตามสิทธิ ประโยชน์ตามทะเบียนสมรสแต่ ถ้ามีทะเบียนถ้ามีพินัยกรรมหรือเอกสารมอบอำนาจทับ มันใหญ่กว่าทะเบียนแต่ถ้ามันอยู่ในกำหนด ราชการยังไม่ขาด ทะเบียนสมรสก็มีสิทธิ์โต้แย้งขอสิทธิ์ส่วนของ เอ่อควรได้ของเมียที่ถือทะเบียนสมรสมามากกว่าสิบเจ็ดปีเช่นกันพี่น้องคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องสู้ด้วยเงินเงินเงิน นะคะเพราะเราทำเองไม่ได้ต้องจ้างทนายต้องให้ผู้รู้ช่วยเหลือมันไม่มีอะไรได้มาฟรีมาง่ายนะคะทุกอย่างมีราคาค่าใช้จ่ายของมันข้อนี้ต้องเอ่อทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะคะมันไม่มีอะไรอัตโนมัติผัวตายปั๊บเงินเดือนไม่ไหม้เข้าบัญชีปั๊บสมบัติเป็นของเมียปั๊บ อ่ามีแต่รับกับรับอืมไม่จ่ายเลย อันนี้ไม่เคยมีนะฮะไม่มีของฟรีในโลก ทุกอย่างต้องเดิน เรื่องเดินราวเดิน จ่ายค่าเอกสารและค่าทำงานทางนั้นไม่ว่าอยู่ในเมืองไทยหรือเมียฝรั่งที่อยู่ในต่างแดนพอถึงณขณะนั้นสมบัติ เนาะพัสถานแม้กระทั่งเงินเดือนไม่ไม่ก็ต้องเดินเรื่องทำเอาจ้าสาวๆนี่ก็เป็นความรู้รอติดตามกันต่อไปว่าจะไปถึงยังไงเนาะ